ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป สลับร่างนางฟ้าผู้อาภัพ ตอนที่ สี่สิบสี่ เซียวจิ่งโมโห ทั้งซีขนลุกเมื่อได้ยินคำพูดของเขานักเรียนชายคนนี้ตลกจริงๆ แน่นอนว่าเธอได้ยินคำตอบประชดประชันของเด็กผู้หญิงที่เดินมากับเด็กชาย นายไม่ได้เพิ่งบอกหรือว่าเซียวจิ้นหนิงเป็นเทพธิดาที่สมบูรณ์แบบของนายทำไมนายถึงมีหวานใจคนใหม่รวดเร็วขนาดนี้ และแน่นอนว่าเมื่อนักเรียนหญิงคนนั้นเห็นรอยยิ้มของเซียวโหรแม้แต่เธอซึ่งเป็นผู้หญิงก็ยังเขินอาย และรู้สึกว่าหัวใจเต้นแรงเซียวโหรช่างมีเสน่ห์เหลือเกิน ถังซีเลิกคิ้วแล้วหัวเราะ จากนั้นเธอก็เดินถือกระเป๋านักเรียนออกจากโรงเรียนไปกับหนิงเคออย่างมีความสุข เมื่อเห็นความร่าเริงของถังซีหนิงเคอก็อดไม่ได้ที่จะร่าเริงไปกับเธอพร้อมด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าเขาเร่งฝีเท้าขึ้นสองสามก้าวตามเธอจนทันและบอกว่า นักเรียนเซียวโหรคุณสวยจริงๆ ถังซีบอกว่า และนายก็ตรงไปตรงมาจริงๆนักเรียนหนิงเคอหนิงเคอหัวเราะเบาๆและเกาศีรษะ ผมแค่พูดความจริง ถังซียิ้มให้เขาแล้วทันใดนั้นเธอได้ยินเสียงคำรามดังขึ้น เซียวโหรทำไมไม่ออกมาตั้งแต่หลังเลิกเรียน ถังซีมองไปตามที่มาของเสียงเห็นเซียวจิงยืนอยู่บนถนนฝั่งตรงกันข้ามโรงเรียนด้วยใบหน้าเคร่งขรึม มือข้างหนึ่งล้วงกระเป๋าเซียวจิงมองซ้ายมองขวาให้แน่ใจว่าไม่มีรถยนต์แล้วเดินข้ามถนนมาหาเธออย่างรวดเร็ว เขารู้สึกว่าวันนี้การประชุมเสร็จเร็วจึงมารับน้องสาวที่โรงเรียนเขาคิดว่าเธอจะต้องมีความสุขมากหลังจากที่เขาบอกเธอเรื่องงานโฆษณาของ โอ แอล เอส อย่างไรก็ตามเมื่อมาถึงเขากลับเห็นเธอเดินออกมาพร้อมกับเด็กผู้ชายคนหนึ่งพูดคุยหัวเราะกันใบหน้าเด็กชายคนนั้นแดงราวกับกำลังโดนสาวจีบ เขารู้ดีว่าเด็กสาวคนนี้จะต้องมีเรื่องราวเกี่ยวกับความรักมากมายในโรงเรียน แต่เขาไม่อยากมีน้องเขย เขาเดินเข้าไปใกล้และจ้องมองหนิงเคอเด็กผู้ชายคนนี้ดูคุ้นๆ แต่ตอนนี้ได้กลายเป็นศัตรูของเขาไปแล้วเขาจึงไม่สนใจตัวตนของเด็กคนนี้ไปโดยปริยายเขาคว้ากระเป๋านักเรียนของถังซีสะพายบนไหล่แล้วพูดด้วยเสียงคำราม เซียวโหรพี่เตือนแล้วใช่ไหมว่าห้ามมีความรักในวัยเรียนฟังพี่บ้างไหม ถังซีมองเซียวจิงอย่างอ่อนใจ รักในวัยเรียนเหรอนี่ฉันเพิ่งจะ เงียบไปเลย เซียวจิงรู้ว่าเธอกำลังจะบอกว่าเธออายุ ยี่สิบสาม ปีแล้วแต่พระเจ้ารู้ว่าเธอดูเด็กมากนอกจากนี้เธอยังเพิ่งเข้าเรียนโรงเรียนมัธยมปีแรก ถังซียักไหล่และหยุดพูดตอนนี้หนิงเคอซึ่งยืนอยู่ข้างๆก้าวไปข้างหน้ากลับคืนสู่บุคลิกภาพนิ่งเฉยอย่างมีมารยาทแบบตัวตนดั้งเดิมของเขาเขายิ้มทักทายเซียวจิง พี่เซียวช่างเป็นเรื่องบังเอิญนะครับ พี่เซียวเซียวจิงขมคิ้วคิ้วข้องหนิงเคออย่างพิจารณาครู่ต่อมาเขาก็ถามขึ้นอย่างไม่แน่ใจหนิงเคอใช่ไหม ใช่ครับผมเองหนิงเคอหนิงเคอยิ้ม ถ้างั้นนักเรียนเซียวโหรก็เป็นน้องสาวพี่เซียวสินะครับมิน่าล่ะเธอถึงฉลาดขนาดนี้ เขาชื่นชมเซียวโหรด้วยใจจริงเพราะเขาคิดว่าเขาเองก็ฉลาดมากแล้วแต่เซียวโหรฉลาดกว่าเขาอีกแล้วยังสวยมากอีกด้วย สัญญาณเตือนภัยส่งเสียงดังขึ้นในหัวใจเซียวจิงทันใดนั้นเขาก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้เขาจึงถามว่า ตอนนี้นายควรอยู่ชั้นม หนึ่งไม่ใช่เหรอหนิงเคออายุแค่สิบสามปีไม่ใช่หรือถึงแม้เขาจะสูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรแล้วและดูเป็นผู้ใหญ่เกินอายุแต่เซียวจิงจำได้ว่าเขาอายุเพียงสิบสามปี โอ้พระเจ้า เมื่อคิดถึงความน่าจะเป็นเซียวจิงก็หันไปจ้องหน้าถังซีด้วยสายตาที่บ่งบอกว่านี่เธอคบกับเด็กอายุสิบสามได้ยังไงหนิงเคอยังคงรักษาความสงบนิ่งได้เสมอเมื่อเผชิญหน้ากับผู้ใหญ่เขายิ้มและกล่าวอย่างเคอะเขินว่า ผมลองสอบเทียบดูนะครับพอดีว่าสอบได้ ขณะฟังการสนทนาของคนทั้งสองถังซีทำตาโตมองพวกเขาเซียวจิงรู้สึกไม่พึงพอใจอย่างมากที่เห็นถังซีจ้องมองหนิงเคอ เขาจึงกล่าวลาหนิงเคอแล้วรีบคว้ามือถังซีเดินไปที่รถถังซีมองกลับไปเพื่อกล่าวอำลาหนิงเคอเซียวจิงลากตัวเธอไปข้างรถดันเธอเข้าไปในรถแล้วส่งเสียงคำราม เฮ้มองอะไร ไม่เคยเห็นเด็กหนุ่มมาก่อนเหรอเขาไม่หล่อเท่าพี่หรอกหน้า เพราะไม่อยากหงุดหงิดกับการทะเลาะกับเซียวจิงถังซีจึงขึ้นไปนั่งบนรถแล้วถามว่าหนิงเคออายุแค่สิบสามเองเหรอคะ เขาค่อนข้างตัวสูง เซียวจิงพูดจาเหน็บแนมถักถางเธอ ใช่เขาอายุแค่สิบสามปีถึงจะอยู่ม สี่แล้วก็ตามเขายังเด็กอยู่นะเธอจะเดินจูงมือกับเขาไหวเหรอ ถังซีเบิกตากว้างด้วยความประหลาดใจ เขาขึ้นมัธยมปลายแล้วทั้งที่อายุสิบสามเหรอ เพราะฉะนั้นถ้านับตามเกณฑ์ปกติเขาก็จะจบโรงเรียนมัธยมปลายตอนอายุสิบห้าหรือเขาอาจจบเร็วกว่านั้นอีกแล้วจากนั้นก็อาจจบปริญญาเอกก่อนอายุสิบแปด เธอแก่กว่าเขาสิบปียังคิดจะคบกับเขาได้ยังไง เซียวจิงมองดูถังซีด้วยสายตาชิงชังพร้อมกับสตาร์ทเครื่องยนต์ เธอไม่สังเกตเห็นสายตาเพื่อนร่วมชั้นของเธอเหรอ ถังซีกลอกตาไปมาและเถียงเขา นั่นเป็นเพราะฉันสวย เซียวจิง เขาปฏิเสธเหตุผลที่มีน้ำหนักอย่างยิ่งนี้ไม่ได้จริงๆประกายแห่งชัยชนะวิบวับในดวงตาถังซีเมื่อเห็นเซียวจิงเถียงไม่ออกเธอก็เปลี่ยนเรื่องถามว่า ว่าแต่พี่จิงนึกยังไงคะถึงได้มารับฉัน เซียวจิงหันไปมองถังซี เมื่อกี้เฮ่อหวันหนิงโทรหาพี่บอกว่าเขาจัดการยกเลิกสัญญากับเซียวจิ้นหนิงแล้วและขอให้เธอไปเซ็นสัญญากับพวกเขาวันพรุ่งนี้ ถังซีขมวดคิ้ว พี่บอกเขาได้เลยว่าฉันจะเซ็นสัญญากับเขาวันเสาร์พรุ่งนี้ฉันไม่ว่างเพราะฉันต้องเรียนหนังสือ และพวกเขาก็ยังไม่ได้ยกเลิกสัญญาให้เรียบร้อยฉันจะไม่ไปเซ็นสัญญาจนกว่าพวกเขาจะจัดการกับปัญหาให้เรียบร้อยเสียก่อนพี่บอกผู้อำนวยการฝ่ายโฆษณาคนนั้นไปแบบนี้ได้เลยค่ะ สีหน้าเซียวจิงสดใสขึ้นเขาหัวเราะและกล่าวอย่างภาคภูมิใจ ดูเหมือนว่าเราจะมีกระแสจิตถึงกันนะพี่บอกกับเฮ่อหวานหนิงไปแบบนั้นเลย ถังซีพูดไม่ออกอีกครั้งพี่จิงทุกคนก็ต้องคิดแบบนี้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเป้าหมายหลักของเธอคือการสอนบทเรียนให้เซียวจิ้นหนิง ว่าแต่บ่ายนี้มีครูคนไหนไหมที่กล้าสร้างปัญหาให้เธอ เซียวจิงคิดอยู่ในใจว่าถ้ายังมีใครบังอาจมารังแกน้องสาวฉันอีกฉันจะสอนหนังสือเธอเอง เธอจะได้ไม่ต้องไปโรงเรียน ถังซีส่ายหน้า มีพวกพี่คอยดูแลปกป้องอยู่ข้างหลังใครจะกล้ารังแกฉันล่ะ นอกจากนี้เธอยังเรียนเก่งอีกด้วยถ้าหากครูคนไหนอยากสร้างปัญหาให้เธอ เธอก็จะไม่ให้โอกาสพวกเขา นี่เป็นข้อดีของการเป็นอัจฉริยะ ยิ่งเธอนึกถึงเรื่องนี้มากเท่าไหร่ถังซีก็ยิ่งรู้สึกว่าเธอเป็นตัวตายตัวแทนที่สุดยอดที่สุดของเซียวโรแม้ร่างกายเธอจะไม่แข็งแกร่งแต่เธอฉลาดสุดๆเมื่อเห็นรอยยิ้มแปลกๆของเธอเซียวจิ่งก็รู้สึกเย็นวาบ เฮ้นี่เธอยิ้มอย่างปกติหน่อยได้ไหม ฉันเป็นปกติเสมอ ถังซีทำปากยื่นใส่เขา อะไรที่อยู่ในใจจะฟ้องออกมาทางดวงตา เซียวจิงกำลังจะโต้กลับโทรศัพท์เขาก็ดังขึ้นก่อนเขาจ้องหน้าถังซีจากนั้นก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมารับ ถังซีหันไปมองทิวทัศน์นอกหน้าต่างรถแล้วก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้หลังจากเซียวจิงวางสายโทรศัพท์จู่ๆเธอก็ซบศีรษะลงบนไหล่เซียวจิงแล้วเอ่ยเรียกเขา พี่จิง ทันใดนั้นเซียวจิงก็เบิกตาโตเหยียบเบรกกะทันหันตะโกนใส่เธอด้วยความโมโห เซียวโหรพี่ขับรถอยู่ เธอไม่รู้เหรอว่าทำแบบนี้จะเกิดอุบัติเหตุ เด็กสาวหน้าทึ่งคนนี้ไม่รู้ตัวเลยใช่ไหมว่าเธอมีเสน่ห์มากแค่ไหน สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป สลับร่างนางฟ้าผู้อาภัพ